Financial Advisor หรือโปรแกรม FA ของ AIA ก็คือเป็นโปรแกรมที่เกี่ยวกับการให้คำปรึกษาด้านการประกันชีวิตการเงินและสุขภาพนะคะ เป็นโปรแกรมที่พัฒนาศักยภาพของคนรุ่นใหม่ให้ประสบความสำเร็จในอาชีพที่ปรึกษาการเงินและสุขภาพนะคะ โดยมีแผนรับรองรายได้ ค่าคอมมิชชั่น และโบนัสพิเศษที่เพิ่มขึ้นจากตัวแทนปกตินะคะ มีหลักสูตรอบรมเพื่อช่วยเพิ่มศักยภาพสู่การเป็นที่ปรึกษาด้านประกันชีวิตการเงินและสุขภาพอย่างมืออาชีพค่ะ การเรียนรู้บนดิจิตอลแพลตฟอร์มทั้งออนไลน์และก็ออฟไลน์ตามสไตล์ของคนรุ่นใหม่สามารถใช้ชีวิตได้ทั่วโลกนะคะ และที่สำคัญพิเศษที่สุดก็คือมีสิทธิ์นะคะ รับโบนัสแก็บ 5 ล้านบาทนะคะ หรือเรียกว่า Career Achievement Bonus นะคะ สูงสุด 5 ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ คุณสมบัติของคนที่จะเข้าสู่โปรแกรม FA นะคะ อายุไม่เกิน 50 ปีค่ะ วุฒิการศึกษาปริญญาตรีขึ้นไป ถ้าวุฒิต่ำกว่าปริญญาตรีต้องมีรายได้เฉลี่ยต่อปีไม่น้อยกว่า 120,000 นะคะ ประสบการณ์การทำงานนะคะ ถ้า FA Standard เนี่ย ก็ไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์การทำงานนะคะ แล้วก็มีใบอนุญาต ผู้แนะนำการลงทุน IC License สำหรับ FA Standard คือ FA ทั่วไปเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีค่ะแล้วคุณสมบัตินะคะ ถ้าเป็นตัวแทนที่เคยมีรหัสกับ AIA แล้วนะคะ ต้องออกรหัสตัวแทนมาแล้วไม่เกิน 12 เดือนค่ะ กรณีกลับเข้ามาร่วมงานใหม่นะคะ ต้องมีระยะเวลามากกว่า 5 ปี โดยคำนวณจากวันสิ้นสุดสัญญาตัวแทนครั้งล่าสุดเทียบกับวันที่เข้าโครงการ FA ก็คือคนที่เคยเป็นตัวแทน AIA นะคะ ตายจากอาชีพนะคะ ต้องเว้นวรรค 5 ปีนะคะ จึงจะเข้าโครงการ FA ได้นะคะ อันนี้คือในส่วนของ FA Standard ค่ะ มีอีกโครงการหนึ่งนะคะ เป็นโครงการ FA Prime ค่ะ FA Prime เนี่ยรับปริญญาตรีขึ้นไปนะคะ แล้วมีประสบการณ์ทำงาน 2 ปีขึ้นไปค่ะ ถ้าไม่ถึง 2 ปีนะคะ ต้องจบการศึกษาในสาขาที่เกี่ยวข้องกับการเงินนะคะ และก็ต้องมี IC License ค่ะ ต้องมี IC License หากไม่มี IC License จะต้องมีรายได้เฉลี่ยต่อปีที่ 400,000 บาทขึ้นไปนะถึงจะมีสิทธิ์เข้า FA Prime ได้ค่ะ คุณสมบัติทั่วไปก็คือออกรหัสกับตัวแทนมาแล้วไม่เกิน 12 เดือน แล้วก็ถ้าเคยเป็นตัวแทนมาแล้วต้องเว้นวรรค 5 ปี ถึงจะเข้าโครงการ FA Prime ได้ กฎเกณฑ์เดียวกับ FA Standard เลยนะคะ แผนรับรองรายได้นะคะ ถ้าเป็นกรุงเทพและปริมณฑลเริ่มต้นที่ 10,000 บาทต่อเดือนค่ะ 15,000 20,000 25,000 นะคะ ต่างจังหวัดก็เริ่มต้นที่ 10,000 15,000 20,000 25,000 เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับ FA Standard นะคะตรงนี้ ถ้าเป็น FA Prime เริ่มต้นที่ 30,000 ถึง 150,000 นะคะ แผนรับรองรายได้เนี่ยไม่ใช่เงินเดือนค่ะ แต่จะเป็นแผนรับรองรายได้ในช่วงที่มาเป็น FA เข้าโครงการเรียนรู้นะคะ เพราะเราไม่เก็บค่าเรียนไงเราให้เรียนฟรีนะคะ เนี่ยค่ะ เดือนแรกนะคะ เดือนแรกเนี่ยก็ต้องทำ ยอดคอมมิชชั่นนะคะ 25% ของ แผนรับรองรายได้นะคะ เช่นตัวอย่างรับที่ 10,000 10,000 25% ก็ 2,500 แค่นั้นเองนะคะ 2,500 ก็เบี้ยประกันประมาณ 5-6,000 เนาะ ประมาณนี้ แล้วก็แผนรับรอง รายได้เนี่ยค่ะ จะมีระยะเวลาทั้งหมด 12 เดือน